คุณครูสำราญสุภาพ
ทุกคำบ่นว่า
ครูชำนาญการพิเศษ
ด้วยความปรารถนาดี
โรงเรียนบ้านสำราญ
ใช้ความเมตตาปราณี
ประวัติส่วนตัว
คอยชี้หนทางเดินให้
คุณครูสำราญสุภาพ เกิดเมื่อวันที่ ห้า เดือนกุมภาพันธ์
ร้อยเหนื่อยพันหนัก
พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสาม
กลั่นเป็นรัก และห่วงใย
ประวัติทางการศึกษา
เพื่อทำหน้าที่ยิ่งใหญ่
ปี สองพันห้าร้อยแปดเข้าศึกษาระดับชั้นประถมศึกษาปีที่
เป็นคุณผู้ให้ วิชา
หนึ่งถึงสี่
ทุ่มเทเพื่อศิษย์
ที่โรงเรียนชุมชนวัดโคกกลางสมค่าวิทยา
จากจิตวิญญาณของครู
ปีสองพันห้าร้อยสิบสาม เข้าศึกษาระดับชั้นประถมศึกษาปีที่
แสงเทียนเพื่อการเรียนรู้
ห้าถึงเจ็ด ที่โรงเรียนบ้านหนองกี่
ยังสู้ยังส่ เรื่อยมา
ปีสองพันห้าร้อยสิบหก เข้าศึกษาชั้น
ให้ศิษย์ถึงฝั่ง
มศหนึ่งถึงสาม
ด้วยแรงหวัง
ที่โรงเรียนลำปลายมาศ
แรงศรัทธา
ปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า
เหนื่อยกายและใจ
เข้าศึกษาที่วิทยาลัยครู
ทว่า
บุรีรัมย์ระดับประกาศนียบัตร
เป็นสุขอยู่ทุกนาท
ปีสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด เข้าศึกษาระดับ
ี
ป
ความภูมิใจมิได้อยู่ในพานไหว้ครู
กศสูงได้หนึ่งปี ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยสามสิบสาม
แต่อยู่ในวันที่รู้
จบปริญญาตรี ครูศาสตร์บัณฑิต
ว่าศิษย์นั้นไปได้ดี
จากมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช
เรือจ้างลำแกร่ง ยังพายสุดแรงที่มีพ่อพิมพ์แม่พิมพ์วันนี้ยังพิมพ์คนดีสุดแรงหัวใจ ทุกคนคือศิษย์
ปีการศึกษาสองพันห้าร้อยห้าสิบหก จบปริญญาโท
ตลอดชีวิตของครู
ศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิต
ถ้อยคำชื่นชมเชิดชู
สาขาวิชาการบริหารการศึกษา
ไม่ต้องให้ครูก็ได้
จากมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี
รู้ถูกรู้ผิดมีชีวิตที่สดใส สิ่งนั้นที่ครูฝันใฝ่
ประวัติครอบครัว
เพื่อเป็นแรงใจ
สมรสกับนายสมศักดิ์สุภาพข้าราชการบำนาญ
ให้
มีบุตรสองคน ประวัติทางราชการ
ความภูมิใจ
เริ่มบรรจุครั้งแรกเมื่อวันที่สิบเดือนกันยายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยยี่สิบสอง
ไม่ได้อยู่ในพานไหว้ครู แต่อยู่ในวันที่รู้
ที่โรงเรียนบ้านหนองว่าตำบลเย้ยปราสาท
ว่าศิษย์นั้นไปได้ดี
อำเภอหนองกี่ จังหวัดบุรีรัมย์ รับเงินเดือน หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบบาท
เรือจ้างลำแกร่ง ยังพายสุดแรงที่มีพ่อพิมพ์แม่พิมพ์วันนี้
ปีสองพันห้าร้อยยี่สิบสี่
ยังพิมพ์คนดีสุดแรงหัวใจ
ย้ายไปรับราชการที่ โรงเรียนชุมชนวัดโคกกลางสมค่าวิทยา
ทุกคนคือศิษย์ ตลอดชีวิตของครู ถ้อยคำชื่นชมเชิดช
ปีสองพันห้าร้อยยี่สิบหก
ู
ย้ายไปรับราชการ
ไม่ต้องให้ครูก็ได
ที่โรงเรียนบ้านสำราญ
้
จนถึงปัจจุบัน
รู้ถูกรู้ผิด มีชีวิตที่สดใส สิ่งนั้นที่ครูฝันใฝ่
รวมอายุราชการสี่สิบเอ็ดปี
เพื่อเป็นแรงใจให้ครู
ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ
รู้ถูกรู้ผิด
ได้รับค่าตอบแทนระดับเก้า
มีชีวิตที่ก้าวไกล
เป็นเวลาหนึ่งปีการศึกษา
เป็นคนที่ดีให้ได้
ประวัติข้อมูลเครื่องราชอิสริยาภรณ์
นั่นคือรางวัลให้คร
ได้รับเครื่องราชอิสริยาภรณ์ช้างเผือก
ู
ชั้นที่สองทวีติยาภรณ์ เมื่อวันที่ ห้า เดือนธันวาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า
ทุ่มเทเพื่อศิษย์ จากจิตวิญญาณของครู แสงเทียนเพื่อการเรียนรู้
ได้รับเครื่องราชอิสริยาภรณ์ เหรียญจักรพรรดิมาลาเมื่อวันที่
ยังสู้ยังส่อง
ห้า เดือนธันวาคม
เรื่อยมา
พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด
ให้ศิษย์ถึงฝั่งด้วยแรงหวังแรงศรัทธา เหนื่อยกายและใจทว่า เป็นสุขอยู่ทุกนาที ปาเจราจริยาโหนติ คุณุตตรานุสาสกา ปากกาหัวใจ เขียนชื่อครูไว้บูชา จารึกพระคุณสูงค่า ผู้นำวิชามาให้ เป็นศิษย์มีครูจึงยืนสู้อย่างผู้มีชัย คุณครูชี้นำทางใจ จึงทำให้ศิษย์มีวันนี้ ภาพครูแสนดี ยังติดตรึงที่ดวงใจ เป็นคนผู้มีแต่ให้ มีใจสู้งานเต็มที่ รักศิษย์ทุกคนไม่เคยบ่นจนหรือมั่งมี จับชอกเขียนคุณความดี จากมือชี้คุณธรรม ครูทำงานหนัก แต่ก็รักศักดิ์ศรี พอใจสิ่งที่ตนมี เป็นพิมพ์ดีให้ลูกศิษย์จำ ทุกเส้นทางสู้ศิษย์ยึดครูนั้นเป็นผู้นำคำสอนทุกอย่างจดจำทุกการกระทำเรียนรู้ ปากกาหัวใจ เขียนชื่อครูไว้ บูชา บันทึกความดีสูงค่านำมาเป็นแนวทางสู้ สังคมวุ่นวายขอส่งใจมายืนข้างครูครูยังสังคมจึงอยู่ ศิษย์เชิดชู ครูใน ดวงใจ ปากกาหัวใจเขียนชื่อครูไว้ บูชา บันทึกความดีสูงค่านำมาเป็นแนวทางสู้ สังคมวุ่นวายขอส่งใจมายืนข้างครูครูยังสังคมจึงอยู่ ศิษย์เชิดชู ครูใน ดวงใจ